ใครเสียชีวิตที่ไหนเขาก็จะฝังไว้ที่นั่นนะคะ
นี่มาแล้วครับ
แต่งงานเสร็จแล้วมาที่ห้องวิวาห์เพราะเราไม่สามารถจะวิวาห์อยู่ในอุโมงค์เดียวกันกับทุกคน 200 คนไม่ได้ อุโมงค์ที่เขาน้ำค้างนะคะ ถ้าเทียบกับอุโมงค์ปิยมิตรที่เบตงนะคะ ที่นี่จะเป็นอะไรที่ดิบๆมากกว่าถ้า
เล่ากันว่านับหมื่นลูกครับ
อ่าง
จุดพีคและน่าสนใจก็คือชั้นสุดท้ายค่ะ
เป็นสุสานจำลองนะครับของผู้วายชน ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่เป็นเหตุการณ์จริงนั้นตายที่ไหนฝังที่นั่น แล้วก็ไม่ได้สลักชื่อไว้ด้วย ก็น่าสงสารครับ น่าเห็นใจ
ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นสุสานจำลองนะคะ ซึ่งจริงแล้วเวลาทหาร
ทัพญี่ปุ่นก็ได้กรีธาทัพยกพลขึ้นบกชายฝั่งทะเลตะวันออกอ่าวไทยเขายาวตั้งแต่ชุมพรลงไปเลยนะแล้วก็แน่นอนก็มาเลเซียด้วยครับ
ไปสิไกด์บรรยายด้วยดิ
ดูแล้วก็เหนื่อยเหมือนกัน
ไม่ไปดีกว่า
ผมไม่ไปดีกว่า
ไม่ไปดีกว่า
เออมันไปเลย
ผมไม่ไปดีกว่า
มันติดโอแล้ว
คนที่เป็นผู้นำในการยกพลขึ้นบกก็คือพลโทโตโมยุกิ ยามาชิตะนะครับ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการวางแผนยุทธการบุกโจมตีทั้งไทยและมาเลเซียด้วยพร้อมกัน และเชื่อไหมครับว่าเขาใช้เวลาเพียง 69 วัน กองทัพอันเกรียงไกรของญี่ปุ่นก็สามารถบุกยึดมาเลเซีย ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของอังกฤษได้สำเร็จครับโดยในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2485 ประเทศมาเลเซียก็ตกอยู่ในเงื้อมมือของกองทัพจักรพรรดิญี่ปุ่น แล้วตอนนั้นคนที่เป็นผู้บัญชาการใหญ่ของกองทัพพันธมิตรอังกฤษก็คือพลโทเบอร์ซิวัลนำทหารจำนวน 100,000 นาย ชักธงขาวยอมมอบตัวต่อกองทัพญี่ปุ่นครับ ซึ่งเป็นฉากที่จารึกไว้ก็ค่อนข้างน่าอดสูทีเดียวครับ แต่มันเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับมาเลเซียเองก็เหมือนเราครับ เหมือนไทยเราที่จะมีประชาชนและกองทัพลุกขึ้นต่อต้านญี่ปุ่นเป็นระยะระยะ แต่ของมาเลเซียไม่มีแต่เพียงประชาชนครับ กลับมีกองทัพของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาร่วมขึ้นต่อต้านญี่ปุ่นด้วย แต่เหตุการณ์โลกนะครับกลับพลิกผันทันทีครับ เพราะวันที่ 15 สิงหาคม 2488 กองทัพญี่ปุ่นได้ประกาศยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 โดยไม่มีเงื่อนไข จึงเป็นเหตุให้สงครามการต่อต้านญี่ปุ่นในมาเลเซียก็พลอยได้รับชัยชนะไปด้วยครับ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าอังกฤษก็กลับมาคุมมาเลเซียเหมือนเดิมครับ กองทัพอังกฤษสั่งให้คอมมิวนิสต์มาลายานี้สลายตัว แล้วก็มอบอาวุธ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นอาวุธปืนใน 5,000 กว่ากระบอกครับ ที่จะให้คืนกับกองทัพอังกฤษ กองทัพประชาชนที่คอยร่วมกันต่อต้านญี่ปุ่นประมาณ 7,000 กว่าคน ก็ถูกสั่งให้สลายตัว และแล้วในวันที่ 20 มิถุนายน 2491 กองทัพพันธมิตรอังกฤษไม่รักษาสัจจะที่เคยให้ไว้ครับ คราวนี้หันกระบอกปืนมาใส่พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาปราบกันอีกทีนะครับ
นี่มันคืออะไรอ่ะเอาอ่ะ
ห้องวิวาห์5 ดาว
อ่า
เมื่อกี้ตรงนู้นเป็นห้องแต่งงาน แต่งงานเสร็จแล้วมาที่ห้องวิวาห์เพราะเราไม่สามารถจะวิวาห์อยู่ในอุโมงค์เดียวกันกับทุกคน200 คนไม่ได้
อ๋อ
<laughs> เราต้องมาวิวาห์ส่วนตัว2 ต่อ 2
ไล่ล่าจับกุมนี่เป็นต้นเหตุนะครับสำคัญที่ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยถูกบีบคั้นจนต้องจับอาวุธต่อสู้ต่อต้านเพราะการไม่รักษาสัญญาของอังกฤษ อันนี้ถ้าเราเรียกให้สุภาพก็คือเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศครับ ในที่สุดในปี 2493 กองทัพอังกฤษได้ใช้แผนยุทธการบิริกเกอร์บีบบังคับชาวบ้านให้ย้ายถิ่นฐานออกจากถิ่นฐานเดิม รวมทั้งกวดขันให้ไปอยู่ในค่ายกักกันที่ล้อมด้วยลวดหนามเพื่อตัดความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพอังกฤษกับชาวบ้านครับ
อุโมงค์ที่เขาน้ำค้างนะคะ ถ้าเทียบกับอุโมงค์ปิยมิตรที่เบตงนะคะ ที่นี่จะเป็นอะไรที่ดิบๆมากกว่า ถ้าคนที่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมดั้งเดิมมาที่นี่ไม่ผิดหวัง เราไปชมกันด้านในค่ะ
เหตุการณ์หลังจากนี้ก็เหมือนกันเลยครับกับที่เบตงลุงตุ้ยอยากให้ท่านผู้ชมนะครับกลับไปดูคลิปของลุงตุ้ยครับรักเบตงหลงปีนังลุงตุ้ยก็จะเล่าต่อว่าทีหลังเขามอบตัวกันยังไงกลับมาพัฒนาประเทศชาติยังไง ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาในอุโมงค์แล้วนะครับ เป็นอุโมงค์แรก เป็นอุโมงค์ดินเหนียวที่ยังคงสภาพเดิม ไว้อย่างดีนะครับ ก็คือสังเกตว่าจะเป็น หินเป็นดิน ซึ่ง ยังไม่ฉาบด้วยปูน ปกตินี่ไฟพวกนี้จะปิดไว้นะครับ แล้วเมื่อเรามาเที่ยวเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะเปิดไฟให้ บริเวณนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า มีแสงที่ปลายอุโมงค์เป็นแนวชายป่าอยู่ มีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษามาเลเซียครับ แสดงว่านักท่องเที่ยวมาเลเซียก็มาเที่ยวที่นี่เยอะเหมือนกัน ฝึกมอไซค์ภายใน นะครับ จะเห็นว่า ถ้ำนี้ได้มาตรฐาน อุโมงค์นี้ สามารถขี่จักรยานยนต์ข้างในได้ ลุงตุ้ยก็จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าอุโมงค์เขาน้ำค้างเนี่ยต่างกับอุโมงค์ที่เบตงยังไง เรายังไม่ออกนะครับ อันนี้จะเป็นทางออกอันแรกที่เราเดินผ่านเข้ามานะครับ ซึ่งจะเชื่อมถึงกันหมด อันนี้เราจะลงลึกไปอีกชั้นนึงนะครับ ที่นี่นะครับอุโมงค์เขาน้ำค้างคืออดีตผู้บัญชาการกรมที่ 8 ของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาอีเจียง มีนักรบ 200 กว่าคนนะครับ ในปี 2515 เนี่ยได้วางแผนยุทธการขุดเจาะอุโมงค์ด้วยความอุตสาหะทีเดียว อุโมงค์ที่นี่มีขนาดกว้างใหญ่ขุดขึ้นมาอย่างประณีตและอย่างที่เห็นอยู่ที่เราเดินอยู่ข้างในกันเนี่ยครับแบ่งเป็นชั้นๆต่างๆ มีความยาวติดต่อกันประมาณ 1 กิโลคือ1,000 กว่าเมตรนะครับช่วงทางเข้าทางออกรวมแล้ว 16 ช่องทาง ออกแบบโครงสร้างต่างๆภายในอุโมงค์ไม่ว่าจะมีห้องประชุมห้องโทรเลข ห้องบัญชาการผู้นำห้องพยาบาล โรงพิมพ์โรงสนามซ้อมปืน ห้องครัวห้องนอน และห้องฝึกขี่มอเตอร์ไซค์อันนี้อยู่ในถ้ำนะครับ ดูนะครับว่าในปี 2520 เนี่ยกองทัพรัฐบาลเรานะครับรัฐบาลไทยเนี่ยได้ระดมกำลังปืนใหญ่ ระดมเครื่องบินรบกับกองทัพล้อมรอบและบุกโจมตีค่ายอุโมงค์ลูกระเบิดปืนใหญ่กับที่ทิ้งลงมายิงมาเล่ากันว่านับหมื่นลูกครับทั้งสองฝ่ายได้สู้รบกันทั้งวันทั้งคืนครับหลายสิบวันอย่างต่อเนื่องแต่ปรากฏว่าอันนี้เขาพูดฝ่ายเดียวนะครับพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวอุโมงค์นี้จึงเป็นอุโมงค์มหัศจรรย์ครับคือเป็นที่ป้องกันภัยอากาศที่ยอดเยี่ยมและมหัศจรรย์อย่างยิ่งครับ
นี่ไงคะที่เราฝังดินน้องโอ ไอ้ถังนั้นไงคะเมื่อกี้ แล้วมันก็จะฝังในดินอย่างนี้มันก็จะเย็น แล้วมันอาหารมันก็จะอยู่ได้นานนะคะ
เหมือนตู้เย็นธรรมชาติ เมื่อเขามอบตัวแล้วก็วางอาวุธแล้วนะครับในปี 2539 นายยี่ชิงแซ่เหลียงและนายหมิ่นเซิงแซ่ฝังนะครับอดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยได้ร่วมกันลงทุนพร้อมระดมสหายและคนงานจำนวนขึ้นทำการบูรณะอุโมงค์ที่รกร้างว่างเปล่าขึ้นมาใหม่ครับ ในที่สุดอุโมงค์แห่งนี้ก็ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ โดยได้ทำพิธีเปิดครั้งแรกเลยครับ วันที่ 22 มีนาคม 2540 จากอดีตการเก่าของพรรคที่เป็นป่าเขาลำเนาไพรชายแดนไทยมาเลเซียเต็มไปด้วยทุ่นระเบิด เสียงปืน เสียงระเบิด ปัจจุบันนี้กลายเป็นอดีตไปแล้วครับ ปัจจุบันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวที่ร่มรื่นด้วยป่าเขาเขียวขจี แหล่งลำธารน้ำใสสวยงาม รวมทั้งมีเสียงนกร้อง และกลิ่นดอกไม้จรุงใจให้เราได้ฟังกันครับ มีโอกาสอย่าลืมแวะเวียนไปเที่ยวอุโมงค์เขาน้ำค้างนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ห้องผู้นำอยู่ข้างบน
ป้าจะไปไหม
โอ้โห ยอม รู้สึกห้องผู้นำจะอยู่สูงขึ้นไปมากครับ ยอมแพ้ครับ
เฮ้ย มึงจะไปไหนมานั่นอ่ะ อันนี้ไม่ธรรมดา
โอ้โห
อ่างพูดหน่อยดิ
ตรงนี้เป็นทางลงน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วเนาะเพราะตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สอง
ชั้นที่สามใช่ไหมอันนี้
ชั้นที่ 3
นี่น่าจะเป็นชั้นที่สามชั้นสุดท้ายแล้วค่ะแต่ว่าทางลงนี่สุดโหดอะไปมาแล้วไป
ชั้นที่ ใช่ อืม จับ
อันนี้คือทางที่เราเดินลงมานะครับ ความลาดชันประมาณ 45 องศาครับ ที่เขาบอกว่า ทุกปัญหามีทางแก้และมีทางสว่างที่ปลายอุโมงค์ตอนนี้เรากำลังออกปลายอุโมงค์มานะครับ มีทางสว่างที่ปลายอุโมงค์
ในที่สุดเราก็เจอทางออกแล้ว เรารอดตายแล้ว ตอนนี้เราก็เดินเสร็จแล้วนะคะ ออกมาจากอุโมงค์แล้วนะคะ ทางอุโมงค์เมื่อกี้มันจะมี2ทางใช่ไหมคะ ก็คือทางซ้ายกับทางขวานะ ตรงนี้ก็คือเดินเข้าอุโมงค์ไปเลย แต่ว่าถ้าเรามาเราควรเดินตามลูกศรที่เขาแนะนำนะคะ จะดีที่สุด ก็คือการเดินไปทางซ้ายนะคะ ขึ้นบันไดตรงนั้นไปนะคะ แล้วมันจะค่อยๆลงมาค่ะ เพราะว่าในนี้จะเป็นอุโมงค์ที่เป็น3ชั้นนะคะ เขาจะพาเราลงมาทีละชั้นทีละชั้นนะคะ ถามว่าความแตกต่างของอุโมงค์ปิยมิตรที่เบตงกับอุโมงค์ที่นี่มันมีความใกล้เคียงในลักษณะของการขุด แต่ว่า ระยะทางที่เบตงมันจะเป็นเหมือนอยู่ในทางราบมากกว่า แต่มีช่องทางออกโอเคก็หลายทาง แต่ที่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นชั้นๆนะคะ มีหลายชั้น เหมือนเมื่อกี้เราเดินขึ้นไปก็จะเป็นชั้นบนสุดแล้วก็ค่อยวนไล่ลงมาทีละชั้นทีละชั้นมาถึงชั้นล่าง คือตัวอุโมงค์จริงแล้วมันก็ไม่ได้กว้าง แต่แค่มันมีหลายชั้น จุดพีคและน่าสนใจก็คือชั้นสุดท้ายค่ะ คุณจะรู้ว่ามันจะประทับใจที่ชั้นสุดท้ายนี่แหละค่ะ
ไกด์ของเราก็มาส่งแค่ประตูทางออกนะครับ ชื่อเจ้าทองเป็นสุนัขที่น่ารักมากนะครับ จะเดินตามคณะจนทุกอุโมงค์เลย เป็นไกด์กิตติมศักดิ์เลยท่านใดมาที่อุโมงค์เขาน้ำค้าง อย่าลืมแวะทักเจ้าทองนะครับ